เราเลื่อนโต๊ะหน่อยนะ น้องน้องยืนตรงนั้นถอยไปลูก
เหยียบกางเกงตัวเอง ฮัลโหล one two three four
ไม่พี่ก้องปล่อยหนูเล่นดีอย่าเล่นดี
ฮัลโหล ฮัลโหล one two three
อ่ะทักทายทุกคนหน่อยครับ อ่ะวันนี้มาร่วมงาน PraewTalk ค่ะเป็นไงบ้าง
ครับผมก็วันนี้ก็เป็นแบบอะไรใหม่ๆสำหรับพวกเราสองคนครับเพราะว่าเราก็แบบไม่ค่อยได้พูดแบบอะไรที่เป็นลักษณะนี้เท่าไหร่ครับแบบไม่ได้พูดแบบ feel จริงจังแบบมาแชร์ประสบการณ์เท่าไหร่ครับก็อันนี้ก็เป็นโอกาสดีเหมือนกันที่เราแบบได้แบบ แสดงว่าเราสองคนเนี่ยมี mood จริงจังเหมือนกัน
อืมใช่แล้วครับ ว่าแบบเราจะทำงานกับแพรวแบบมาหลาย ๆ ครั้งแต่ว่าแบบคือทุก ๆ งานของแพรวก็คือแบบสนุกมาก ๆ เลยครับแบบได้พูดคุยได้แบบ ได้แชร์ประสบการณ์แล้วก็ได้ ยังไงดีแบบพูดมุมมองของเราครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่ดี
ครับแล้วก็วันนี้คือ ดีใจมากครับที่พี่แบบมาหาเราเยอะมากเลยครับก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่แบบออกมาหาพวกเราในวันนี้นะครับ
เขามารอพวกคุณแต่เช้าเลยนะมางานเลยตอนเย็นเลยเขามากันแต่เช้าเลยไงบ้าง
จริงเหรอครับ เว้ย ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
ค่ะวันนี้เราแบบว่าคิดว่าเราเป็นแบบแรงบันดาลใจในแง่ไหนให้กับแบบคนอื่นๆบ้างอะไรเงี้ย
ครับรู้สึกว่าพวกเราเป็นแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นแล้วกันครับเพราะว่าแบบพวกเราก็เป็นนักแสดงแบบ เพิ่งเริ่มด้วยครับก็แบบไม่ได้อยู่มานานแล้วก็รู้สึกว่าส่วนตัวผมเองอ่ะผมก็รู้สึกว่ายังมีแบบสิ่งที่ต้องพัฒนาขึ้นอีกต่อไปครับก็รู้สึกว่าแบบเออแบบคนเราไม่ต้อง
อ๋อใช่
perfect ในทุกด้านก็ได้
อ่าฮะ
แต่ว่าแบบเออก็ เราก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็แบบถ้าเกิดว่าเรามีความคิดหรือว่าแบบความตั้งใจความพยายามที่แบบไปในส่วนที่เราแบบอยากทำจริงๆยังไงเราก็สำเร็จ
ของพี่โอคิดว่าแบบว่าในส่วนของเนี้ยส่งถึงแฟนๆให้แฟนๆแบบ inspiration ไหม
ครับส่งถึงแฟนๆไหมก็ ก็อยากให้ถึงแบบอยากส่งให้ถึงครับแล้วก็แบบอยากส่งกำลังใจแล้วก็อยากส่งความรักให้กับพี่ๆแฟนๆไม่ว่าแบบพี่ๆแฟนๆจะอยู่ในช่วงไหนของชีวิตก็ตามครับก็ขอให้แบบมีความสุขมี success แล้วก็ขอให้แบบได้มาเจอกันบ่อยๆนะครับ
อ่ะของกล้องเหรอคะ
ครับก็อยากจะพวกเราสองคนอยากเป็นแบบแรงบันดาลใจในเรื่องความกล้าแล้วกันครับอยากให้แบบทุกคนได้ลองกล้าที่ทำอะไรใหม่ๆแบบว่าที่ตัวเองไม่เคยทำเหมือนพวกเราสองคนครับคือพวกเราสองคนเนี่ยก็ไม่ได้แบบ เก่งมาตั้งแต่แรกเพราะว่าไม่ได้แบบมีประสบการณ์ในด้านการแสดงเลยครับก็อยากให้แบบทุกคนลองกล้าที่จะแบบลองทำอะไรใหม่ดูครับเพราะว่าผมเชื่อว่า แค่แบบถ้าเราเริ่มต้นด้วยความกล้าเนี่ย มันต้องแบบเห็นผลลัพธ์ที่ดีแน่นอนครับ
ฝาก PraewTalk หน่อยได้ไหมคะเพราะว่ามีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วพรุ่งนี้มีต้นเฟิร์สวันด้วย
พี่เติ้ลพี่เฟิร์สมาเหรอครับเนี่ย
พรุ่งนี้ tomorrow tomorrow
อ๋อ พรุ่งนี้
yes.
ฝากแพรวท้องหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากอีเวนต์ Praew Talk ด้วยนะครับ ก็จะแบบมีหลาย ๆ คนมาเลยครับแบบทุกคนจะแบบมาร้องเพลงอะไรให้ทุกคนฟังแล้วก็แบบมาให้แบบ
พูดคุย
พูดคุยมาร่วมพูดคุยกันครับ ก็ พรุ่งนี้ได้ข่าวมาว่าจะแบบมีพี่เติ้ลกับพี่เฟิร์สวันมา
พี่ เติ้ลพี่เฟิร์สมาด้วย
ก็ฝากพี่เติ้ลพี่เฟิร์สด้วยนะครับ ครับผมก็มาให้กำลังใจพี่เติ้ลพี่เฟิร์สด้วยนะครับทุกคน
เมื่อกี้โทมัสบอกว่าอยากจะแบบมุ่งในแนวแบบว่าเป็นแบบในแบบเนาะอะไรพวกเนี้ยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
อยากจะมุ่งไปมากขึ้นจะไปแบบ fashion week อะไรพวกนี้
อืมครับก็คือ
หรือมีอะไรจะประกาศหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่มี <laughs> ตอนนี้ไม่มีครับแต่ว่าแบบคือส่วนตัวผมแล้วผมอยากไปในสายแฟชั่นมากแบบอยากไป ไปแบบไป explore แล้วก็แบบไปค้นหาหรือว่าแบบไปเปิดโลกใหม่ในด้านแฟชั่นครับรู้สึกว่าแบบเออมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นแบบในเรื่องของเสื้อผ้า accessory หรือว่าแบบไป แบบชมวิวชมบรรยากาศอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าบรรยากาศแบบในแฟชั่นคือแบบเป็นคนละบรรยากาศกับแบบ
อยากจะ go inter ด้วยจะไปแบบไปแบบต่างประเทศ
ข้างนอกแน่นอน ใช่ครับ อยากไป go inter <laughs> อยากไป go inter มากเลยครับเพราะว่าแบบก็รู้สึกว่ายังไงอยากไปทำความรู้จักกับพี่ๆหลายๆคนแล้วก็แบบได้ไปใช้ภาษาด้วยซึ่งแบบก็อยากใช้
อ่า มีงานไหนที่เราแบบว่าแบบอยากแบบเข้าร่วมอะไรพวกนี้ไหมคะ
อยากเข้าร่วมเหรอครับ
เป็นพิเศษอะไรเงี้ย
ก็อยากเข้าร่วมก็คือแบบอยากเข้าร่วมทุกๆงานเลยที่เกี่ยวกับแฟชั่นครับ
ชวนไปด้วยไหมไปด้วยไหม
ครับถ้าเกิดว่าผมไปน้องก็ต้องไปอยู่แล้ว
อ่าอ่ะเพิ่งครบรอบ1
อืม
ปีกี่หมื่นฟ้าไปเนาะ
อ่า
เป็นยังไงบ้างคะเขาบอกว่ามีแก๊งมีไลน์กรุ๊ป
ใช่ กล้องส่งเข้าไปแล้วบอกว่า1
ใช่
ปีแล้วนะไอ้พวกอ้วนนี่
อืมใช่ครับผมก็บอกอุ้ยแบบเวลาผ่านไปเร็วมากภูมิใจกับทุกคนมากๆเลยแล้วทุกคนตอบกลับมาบอกว่า
แล้วทุกคนก็บอกว่าอะไรอ่ะ ทุกคนบอกว่าอะไรพี่โท
skip หรือเปล่าเนี่ยพี่โท
พูดได้ใช่ไหมพูดได้ <laughs> พูดได้แล้วค่ะเออ
ทุกคนบอกเลยไม่บอกได้ครับบอกได้บอกได้จริงๆแล้วแบบคือ นั่นแหละครับแบบจริงใจกับน้องๆแต่ว่าแบบน้องๆคิดว่าเอ้ยผม skip หรือเปล่า
เออก็แบบ
ไม่ไม่ไม่จริงๆแบบภูมิใจมากๆเลยครับกับแบบน้องๆทุกคนแล้วก็แบบเออก็ขอให้เราแบบได้ไปต่อกันเยอะๆนะครับอืม
แต่เขาบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นแบบซีรีส์เปลี่ยนชีวิตของโทมัสก้องเหมือนกันเนอะของพี่โทว่าไงบ้าง
ครับก็รู้สึกว่าแบบก็อย่างแรกเลยก็ต้องแบบขอบคุณซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้านะครับที่ทำให้โทมัสก้องได้แบบ ได้รับการค้นพบมากขึ้นแล้วก็แบบได้เจอกับพี่ๆหลายๆคนแล้วก็แบบก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าต้องขอบคุณพี่ๆแฟนๆด้วยนะครับที่แบบคอยมาติดตามแล้วก็แบบมาทำความรู้จักกับพวกเราแล้วก็มาติดตามเราแบบจากทางซีรีส์กี่หมื่นฟ้าหรือว่าตอนไหนๆก็ตามครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แบบคอย support พวกเราอยู่ตลอด
อ่ะ เพิ่งครบ1 ปีไปเนอะอ่ะสองคนเป็นไงบ้างคะ
ครับครบ1 ปีไปรู้สึกว่า
1 ปี6 เดือน
1 ปี 6 เดือนอ๋อใช่ปีครึ่ง
ใช่เพราะกล้องอะตอบคำถามนี้ไปแล้วพี่โทรู้หรือเปล่าแต่พี่โทยังไม่ได้ตอบ
ใน ใช่ไหม
อยากรู้เปล่าว่าเขาตอบอะไร
โอ้ยอยากรู้ครับอยากรู้
เอออ่ะแล้วน้องก้องด้วย
ถ้าอยากรู้แล้วต้องไปดูย้อนหลังพี่โทเพราะกล้องจำไม่ได้เหมือนกัน
เอออ่ะก้องแบบว่ามีอะไรจะบอกพี่เขา1.6 ปีที่มีคนตามใจขนาดเนี้ย
อืมอยากบอกว่าอ๋อให้พี่โทเป็นเด็กดีนะอย่าดื้อนะโอเคไหม
โอเคครับ
อ่ะ
ก็ครบ1 ปี 6 เดือนแล้วนะครับรู้สึกว่าเวลาผ่านไปไวมากเหมือนกับว่าแบบเราได้ทำอะไรมาหลายอย่างร่วม ที่เราแบบ สนุก
อืม
เศร้า
อืม
อาจจะมีแบบเหนื่อยหรือท้อใจบ้างแต่ว่าแบบเราก็
อ่า
ผ่านมาได้ด้วยดีก็รู้สึกว่า ภูมิใจกับน้องก้องมากเลยที่น้องก้องแบบ เดินทางมากับพี่ มาจนถึงจุดๆนี้แล้วก็ขอให้
อืม
เราได้เดินหน้าและก้าวหน้าไปต่อเรื่อยๆนะ
อืม
อันนี้คือซึ้ง ซึ้งอยู่
กำลังแบบว่าแบบตั้งใจฟังอยู่ครับบางที
เออ
ใช่
ไม่มีอะไร
อ่ะกีฬาสีเราสองคนอัปเดตหน่อยซิเป็นยังไงบ้างอยู่คนละ
มากเลยอยู่คนละสีกับน้องก้อง
โอ้โห
โอ้ย
ไม่ต้องเศร้านะ แพ้ชนะมันเป็นเรื่องธรรมดา
แต่เรื่องชนะเป็นเรื่องธรรมดาของพี่อยู่แล้ว
เหมือนกล้องเหมือนกันเลยอะ
อ่ะสรุปไม่ยอมไม่ยอมน้อง
เรื่องผมสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับ
เอางี้ก่อน เราจะได้แข่งกันหรือเปล่า
น้องก้องก็ชนะมาหาพี่นะ
หมายถึงว่ากีฬาไหน
เออนั่นดิ <laughs> นั่นน่ะสิ ถ้าเกิดว่าน้องก้องลงแบบกีฬาที่พี่ชอบเล่นน้องก้องก็จะเจอ
ถ้าพี่โทลงกีฬาที่กล้องชอบเล่นพี่โทก็จะเจอกล้องเหมือนกัน
อืม แต่ว่า อันนั้นน่ะให้แบบมันไม่กีฬานั้นน่ะมีคนหลายคนที่แบบลงไงพี่ก็เลยแบบเฮ้ยลงไปเลยเพื่อน
ไม่เขา
อ่ะ อันนั้นคือกีฬาอะไรอันนั้นคือกีฬาอะไร
กำลัง หาคนเพิ่มอยู่
กับ บอกเลยได้ไหม
เออ
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้
แต่ว่าจริงๆกีฬาแบบว่าแบบจริงๆก็คือแบบทุกคนอ่ะอาจจะมีลงมากกว่าหนึ่งกีฬาครับแต่ว่า
อ่า
เราก็ต้องไม่แบบเกลี่ยกันเพราะว่า
อ่ะตกลงเราแข่งกันไหมเราแข่งกันไหมเราโดนแข่งกันเองไหม
เอาจริงๆนะครับยังไม่เห็นเหมือนกันว่า <laughs> ได้แข่งกันกีฬาไหน
ใช่ ใช่ยังไม่รู้ match up จะเป็นยังไงแต่ว่าก็อยากให้น้อง
แต่ แต่ถ้าได้แข่งก็ กลัวจะชนะอีกอ่ะ
เออพี่โท จะอ่อนข้อให้น้องไหม
โอ้
ไม่ต้องมีข้อครับแค่อ่อนอย่างเดียว
ไม่คือ
ไม่แต่คู่อื่นนะเขาบอกว่าเขายอมล้มมวยนะ
ล้มคืออะไรครับ
เขายอมล้มมวยนะถ้าแข่งด้วยกันน่ะ
รู้จักหรือเปล่าล้มมวยอ่ะ
คืออะไรอะครับแบบตั้งใจแพ้
รู้ป่ะ
ใช่
หมายถึงว่ายอมแพ้เลยยอมแบบแกล้งแพ้เลย
ครับก็รู้สึกว่าแบบผมตามใจน้องก้องมาค่อนข้างที่จะนานแล้วแล้วก็บ่อยด้วยก็รู้สึกว่า
อืม
รอบนี้ที่ไม่ตามใจน้องก้องแล้ว
เอาแล้วไหวไหม
พี่จะชนะ
กล้องก็ชิลครับ พี่โทนี่ บอกว่าไม่ได้เก่งอะไรมากขนาดนั้น
เขาแบบว่าเห็นเส้นชัยสำคัญกว่าเราเว้ยยังไงดีเออ
ไม่เป็นไรครับเพราะว่า กีฬาที่พี่โทเล่นเนี่ย เราไม่ได้เล่นครับ
เอาก็คือไม่เจอกันแน่นอน
จริงๆไปดูตารางมายัง
จริงเหรอเอ้าเดี๋ยวเราน้องก้องก็คือลงกีฬาเดียว
เหมือนจริง เหมือนจะใช่แต่ต้องรอเขาสรุปอีกทีหนึ่ง
โอเคได้ถ้าน้องก้องลงกีฬานั้นเดี๋ยวพี่ค่อยว่ากัน
แต่เราพร้อมจะไปเชียร์น้องไหม
ก็แบบให้กำลังใจอยู่แล้วครับถึงว่าแบบน้องก้องจะอยู่ทีมไหนก็ตามก็เชียร์อยู่ตลอด
อืม
ไม่ต้องไปเชียร์ข้างสนามเลยเปล่าเผื่อน้องต้องการกำลังใจนะพี่โท
ครับ ผมอาจจะนั่งอยู่คนละฝั่งครับ
หรือว่าพี่โทนต้องเดินหรือเปล่า
หืม
ต้องเดินพาเหรดหรือเปล่า
อ๋อเดินพาเหรด ใช่เดินพาเหรดด้วยครับเดินพาเหรดด้วย
เอามีอะไร spoil บอกไปอีกเร็ว
ไม่ผมเห็นแบบว่าเขาเพิ่งมี
พี่ตามให้สารเร็วมา
list ออกมาแล้วว่าแบบใครทำอะไรบ้าง
อ่า
พี่โททำอะไร
พูดได้เหรอ
ไม่ได้
เกือบโดนหลอก
คือแบบว่ามี list ออกมาแล้วครับว่าแบบแต่ละคนทำอะไรบ้างเพราะแบบ
เป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายไหม
เหนือความคาดหมายเหมือนกันผมคิดว่าผมจะทำได้หรือเปล่า
แล้วก็อาจจะเป็นแบบ
เป็นอะไร
เป็นไรแล้ว
อาจจะเป็น lead หรือเปล่า
เออ
เออก็ได้นะได้อยู่
นี่อาจจะเป็นแดนเซอร์
หรือเปล่าไหนขอท่าหน่อยดิขอท่าเลย
อ่า
ซ้อมยัง ซ้อมยังครับ
โหซ้อมมาเรียบร้อยแล้วครับซ้อมกับพี่โทมาสองคนเลย
สักท่าหนึ่งนะ เอาละลากละ
ผมตอนแบบผมอยู่มัธยมเนี่ย เคยเห็นเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นลีดเหมือนกันครับ ไอปิง ทำงี้ อะไรสักอย่างแล้วสุดท้ายก็จบปุ๊อย่างงี้
อืม
พี่โทได้ไหมพี่โทได้ไหม
พอได้ครับผมเคยคัดลีด
สักหน่อยมาสักหน่อยมาพร้อมกันหน่อย
จริงเหรอ
เคยคัดลีดจริงๆไม่เอา
ไหนโชว์หน่อย เอาอยากดูขอสักหน่อยสักหน่อยอยากเห็นนะ
เออเซิร์ฟหน่อยเผื่อแฟนได้รอเตรียมดูเราวันนั้น
เฮ้ยจริงปะ
จริงๆพี่เคยคัดลีด
ไหนไหนไหนโชว์หน่อย
จริง ไปเยอะ
เฮ้ย
อันนี้ก็ของแท้นะน้องก้องสู้เปล่า
กล้องไม่เคยคัดลีดเลยครับ
เดี๋ยวต้องให้เขาสอนนะ
อย่าเลยครับผม สอนไม่ให้เก่งครับสอน
เอาฝากเลยดีกว่าค่ะให้แฟนๆเนาะตามเราที่แบบกีฬาสีค่ายเนี่ยนะจะยิ่งใหญ่แน่นอน
ครับผมก็ ฝากทุกคนนะครับรอมาเชียร์พวกเราสองคนด้วยนะครับในงานกีฬาสีของดูมันดีนั่นเองครับผมรับรองว่า
ครับดูมาดิ Sport Day ครับ
ต้องชนะแน่นอน
แต่ยังไง พี่พูดตรงนี้เลยพี่พูดตรงนี้เลย
อ่ะ
มา
ตรงนี้เลย
ว่า
ว่ากีฬาไหนที่ผมลงเล่นนะครับชนะทุกกีฬา พูดแค่นี้
บอกมองหน้าน้องแล้วพูดแล้วกันค่ะ
กีฬาไหนที่พี่ลงเล่นชนะหมด
เพราะนั้นก็ไม่ได้ลงไงพี่โอก็เลยชนะ
โอ้ กันละกัน
โอเค
ขอบคุณครับ
อ๋อ เขาไม่
เราถ่ายรูปกันไหม
เนี่ยเห็นไหมไม่ค่อยมาเจอพวกพี่มาเห็นปะ
จริงไม่ได้เจอนานมาก
เรามาถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ก็เร็วพี่โทยืนตามมันต้องยืนตามแบบเดิมอย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยน
สั้นๆเลยนะ
ให้หนูให้